ด่วนข่าวดีมาแล้ว รัฐประกาศแจกเงินอีก คนละ 8 เดือน ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนกันยายน 2566 ใครมีสิทธิ์ได้รับบ้างดูด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ โดยข่าวนี้ก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาจากเพจ Facebook ไทยคู่ฟ้าซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ โดยทางเพจก็ได้โพสต์ข้อความไว้ว่า คณะรัฐมนตรี อนุมัติ 3,946 ล้านบาท เดินหน้า โครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส 5 และโครงการกระตุ้นการท่องเที่ยวเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศไทย เริ่มเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนกันยายน 2566 ที่ประชุมคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ 24 มกราคม 2566 อนุมัติวงเงิน 3,946,434,800 บาท เพื่อดำเนินมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศไทยด้านการท่องเที่ยว จำนวน 2 โครงการ ซึ่งจะส่งผลดีต่อผู้ประกอบการทั้งในและนอกอุตสาหกรรมท่องเที่ยว รวมทั้งภาคแรงงานในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว และอุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่องกว่า 11 ล้านคน 1. โครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส 5 วงเงินรวม 2,016 ล้านบาท การลงทะเบียนใช้สิทธิเข้าโรงแรมที่พักจำนวน 560,000 สิทธิ ใช้สิทธิได้ทั่วประเทศ โดยรัฐบาลสนับสนุนค่าห้องพัก 40% สูงสุด 3,000 บาทต่อห้องต่อคืน สูงสุด 5 ห้องตลอดโครงการ และส่วนลดคูปองค่าอาหารและค่าเข้าสถานที่ท่องเที่ยว e-voucher 600 บาทต่อวัน เริ่มใช้สิทธิได้ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ ถึงเดือนกันยายน 2566 คาดว่าจะก่อให้เกิดเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจ 12,539 ล้านบาท 2. โครงการกระตุ้นการท่องเที่ยวเพื่อฟื้นฟูของประเทศไทย วงเงินรวม 1,930.4348 ล้านบาท ส่งเสริมการจัดกิจกรรมเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวในเมืองรอง เน้นการนำเสนอซอฟต์พาวเวอร์ผ่าน digital market และกิจกรรมทางการตลาด สนับสนุนประชาสัมพันธ์นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ให้เดินทางท่องเที่ยวในประเทศไทยเพิ่มขึ้น ภายใต้แคมเปญ Amazing Thailand Amazing New Chapter รวมไปถึงการยกระดับคุณภาพสินค้าเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยว ระยะเวลาดำเนินการตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ ถึงเดือนกันยายน 2566 ซึ่งเป้าหมายของโครงการ เพื่อช่วยผลักดันและสร้างรายได้ทางการท่องเที่ยว ให้เป็นไปตามเป้าหมาย 2.38 ล้านล้านบาท สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ